บวชสิ ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะบวชคือคำตอบจากพญานาคนะ
น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆ
นี่นะครับก็คือคำตอบจากเทวดานะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่าถึงนะครับเทวดาและก็พญานาคนะครับพระภูมิเจ้าที่นะครับแล้วก็สัตว์เดรัจฉานต่างๆนะครับเปรตและสัตว์นรกและมนุษย์นะครับที่เขาคุยกันนะครับต่างฝ่ายต่างถามกันนะครับว่าแต่ละคำถามต่างภูมิต่างภพเนี่ยเขาคุยกันยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับที่เขาคุยกันนะครับแต่ละคำถามแต่ละคำตอบมันจะตอบออกมาเป็นยังไงนะครับก็ในต่างวาระต่างบารมีต่างความคิดอะไรต่างๆนะครับที่เขาคุยกันในเรื่องที่ว่าท่านอยู่ภพนี้ท่านอยู่ภพนั้นเนี่ยเป็นยังไงแล้วใครอยากมาเกิดเป็นภูมิใครอยากมาเกิดเป็นเปรตบ้างนะครับแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาคุยกันยังไงนะครับถ้าเกิดเป็นมนุษย์อยากจะทำอะไรนะครับเทวดาตอบว่า
เราจะพิจารณาธรรม เพราะมนุษย์มีกายสังขารที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมาก ร่างกายของมนุษย์เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆ
นี่นะครับก็คือคำตอบจากเทวดานะครับที่ตอบมนุษย์มานะครับว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์มีกายสังขารนะครับว่าที่เหมาะในการปฏิบัติธรรมมากร่างกายมนุษย์เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุดนะครับน่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆนะครับมาดูในส่วนของพญานาคนะครับพญานาคตอบว่ายังไงนะครับพญานาคตอบบวชสิถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะบวชเป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริงแต่บวชไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ไม่เหมือนมนุษย์พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาคบวชแต่มนุษย์บวชได้มนุษย์สร้างบุญใหญ่ไปสวรรค์ชั้นสูงไปแดนนิพพานได้แสนประเสริฐนี่นะครับก็คือคำตอบจากพญานาคนะครับที่ตอบมาดูพระภูมิเจ้าที่นะครับว่าท่านจะตอบว่ายังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง คราวนี้เราจะไปทำบุญใส่บาตรทุกวัน ไม่ต้องมานั่งรอคนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมาให้เรา ไปทำเองเลย เพิ่มบารมี ได้เร็วทันใจดี
มาเดี๋ยวมาดูกันว่าสัตว์เดรัจฉานนะครับเขาจะตอบ ว่ายังไงถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์นะครับสัตว์เดรัจฉานจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ
ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะสงเคราะห์สัตว์ ตัวอื่นๆเป็นสัตว์นั้นทุกข์มาก พูดก็ไม่ได้ คิดอะไรฉลาดฉลาดก็ไม่ได้ เป็นมนุษย์มีสมองมีปัญญา เราจะใช้ปัญญาของมนุษย์ ทำให้ตัวเองไม่ต้องเป็นสัตว์อีก
นะนี่ก็คือคำตอบของสัตว์เดรัจฉานนะครับเดี๋ยวเรามาดูเปรตนะครับเปรตเขาจะตอบว่ายังไงนะครับเปรตเขาจะตอบ พวกเราว่ายังไงถ้ามนุษย์ถามนะครับเปรตเขาจะตอบว่า
เราไม่อยากมีหน้าตาน่าเกลียด ไม่อยากมีปากเท่ารูเข็ม มีรูปร่างสูงเหมือนต้นตาล ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะถือศีล จะได้ไม่ต้องมาเป็นเปรตผู้หิวโหยอดอดอยากอยากทนทุกข์ทนทรมาน แบบนี้
นี่ก็คือคำตอบนะครับจาก เปรตนะครับว่าเขาอยากจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูสัตว์นรกในอเวจีนะครับ สัตว์ในนรกในอเวจีเขาจะตอบมนุษย์ว่า
ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะทำความดี จะไม่ผิดศีลห้า จะปฏิบัติธรรมเพราะนรกมันร้อนมันโหดร้าย อยู่แล้วมีแต่ความเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานทุรนทุราย ถ้าข้ามีโอกาสอีกครั้ง เราจะไม่ทำเลวเราไม่อยากทรมาน ไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นสัตว์นรกอีก
นี่แหละครับก็คือแต่ละคนแต่ละภพแต่ละภูมิที่เขาตอบมนุษย์นะคือเขาไม่อยาก เป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเขาไม่อยากเป็นเปรตไม่อยากเป็นอสุรกายไม่อยากเป็นภูมิเจ้าที่ไม่อยากเป็นพญานาคเขาอยากเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับแต่เมื่อถามคำถามเดียวกันมนุษย์ตอบว่าอยากสมหวังในความรัก อยากรวย อยากมีหน้าที่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นอยากมีอำนาจแม้ต้องผิดศีลทำร้ายใครก็จะทำ อนิจจาใครหนอน่าสงสารที่สุดมนุษย์ผู้ที่อยากแต่ทรัพย์สมบัติ ภายนอกที่ยึดถือได้ชั่วคราว ทั้งที่มีโอกาสจะทำบุญ ทำกุศลมากกว่าเพื่อน ทำให้มีอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐเป็นของติดตัวไปทุกภพทุกภูมิอยู่ภายในใจมี7สิ่งคือศรัทธาศีลหิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะปัญญา ก็ฝากเป็นบทความนะครับที่ทุกท่านได้ชมได้ฟังครับฝากทุกท่านนะครับแชร์กันต่อนะครับแล้วก็บอกต่อกันไปเพื่อเป็นวิทยาทานในการทำบุญร่วมกันนะครับ1แชร์ต่อ1ธรรมทานนะครับก็ท่านจะได้บุญนี้นะครับเป็นบุญกุศลมากสำหรับ ผู้ที่รับและผู้ที่ส่งนะครับวันนี้เกษดาเซกามหานครนะครับก็ต้อง ลาทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเล่าสิ่งดีๆให้กับทุกท่านได้ฟังอีกวันนี้สวัสดีครับ